ทำไมถึงเหลือแค่นี้ เพราะว่า ปล่อยเขาตามธรรมชาติไม่มีเวลาดูแลเขาเลย แต่นะคะ นี่แหละคือยามเฝ้าด้วงนะคะ ในอินทผลัมอย่างดีเลย นี่คือยามเฝ้าด้วงนะคะ นะคะนะคะ นี่คือยามเฝ้าด้วงให้เรา เพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงไก่ดูสิคะ สภาพแบบเนี้ย ทั้งแมลงเอยอะไรเอยเนี่ย นะคะ แล้วเขามีอาหาร นะคะ มีข้าวเปลือกบ้างอะไรบ้างให้เขา ดูนะคะ ไม่รู้เขามากันยังไงหลงกันสองตัวเนี่ย เอา เราก็เลยติดน้ำไปเลย ไอ้ต๊อกไอ้ต๊อกไอ้ต๊อกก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 ๊อก ขาดน้ำนะคะ จังหวะที่ต้นขาดน้ำนี่เสียหายนะคะ แดงหมดเลยนะคะ แดงหมดเลย การฉีดยาฉีดปุ๋ยสาหัสมากช่วงนี้ ดูนะคะ ต้นขาดน้ำจะเหลืองนะคะ แก้ไขโดยการให้น้ำ อึ๊บ มาทำอะไรกันแถวนี้ ตอกเอ้ย มีทั้งหมดแปดสิบตัว เหลือหกตัว เหลือเจ็ดตัวอะ ตกลงมันจะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอามาเลี้ยงใหม่ แต่จะต้องจัดการยังไง ศึกษายังไงไก่ต๊อกเนี่ย สีขาวทั้งหมดเลยนะคะ แปดสิบตัว เหลือเท่านี้ ความผิดพลาดนะคะ นี่คือต้น หนูกิน ต้นหนูกัด เนี่ยท็อป ไปไหนเหรอ
พี่ว่าเขามาเอาปุ๋ยในห้องครับล็อกประตูอยู่
ฮะ
ข้างเจ้าปุ๋ยเอ็มกรนะ
อ๋อ มาตามพี่เหรอ เอาไก่ไปด้วยได้เปล่า
โอ้ยไล่เลย
นี่ไงเริ่มไล่มันอยู่เนี่ย ไล่มารวมกัน เดี๋ยวต้องหาทางจับมันแล้วแหละ
ครับก็ไม่รู้มันนอนตรงไหนบางที
ไม่ไม่ก็เนี่ยเดี๋ยวเราเราต้องทำเป็นซุ้มไว้เนี่ยเอาตะข่ายคุมไว้ใช่ไหมเอาตะข่ายมันคุมไว้แล้วเราไล่มันเข้าตะข่ายแล้วล็อกเลย นั่นน่ะ หาซื้อตะข่ายมาครอบโรงเรือนนั่นน่ะ แล้วเข้าปุ๊บแล้วให้มันอยู่โรงเรือนนั่นแหละ เนี่ยให้มันนอนที่นี่เลย เนี่ย หาที่กันฝนให้มัน เอาตะข่ายคุมแล้วให้มันอยู่บริเวณนี้เลย ไม่งั้นไม่เหลือ